พี่น้องเบิ่งฝนยามนี่ดูพี่น้อง ฝนบ้านแม่ลีตกจ้า ตกแห้งแห้ง เบิ่งน้ำโหงพุ่นนะ น้ำโหง มันเป็นตะเลียตนแท้ผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวตากข้าวแหม เพิ่นตากข้าวไว้ ก็สิเปียกก็แล้วเฮ็ดจังไดก็เปียกคือเก่าพี่น้อง ปกไว้ก็สิเปียกคือเก่าคันตกแห้งปานนี้ ว่ามันยามฝน ฝนจังไดมาโพดมาเหลียแท้พี่น้อง ฝนบ้านแม่ลีตกจ้า เพิ่นเกี่ยวข้าวตากข้าวเต็มอยู่ เบิ่งพุ่น ว่ามันตกคอยเด้ เบิ่งน้ำไหลหังลิ้นจากจาก โอ้นะ ว่ามันตกค่อยๆตกแห้งแห้ง อยู่ไสก็สิเปียกเบิดนั่นแหละจังสิ แต่เล็ดตนผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวตากข้าว ตากข้าวไว้กู้บ่ทันก็เปียกเบิดละ เฮ็ดจังไดมาโพดมาเหลียแท้ เทวดาจ๋า คือบ่หลีตนแน่เนาะผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวตากข้าวนี่เนาะ ตกแห้งปานนี้เฮ็ดจังได มันก็เน่าก็โม่ท่อนตัว มันสิปกไว้ก็บ่ได้อยู่แบบนี้ ปกไว้ก็บ่อยู่บ่บ่เซาตกแห้งคัก สิเฮ็ดจังไดสิบ่ได้อยู่ได้กินแล้วเนาะแบบนี้ข้าว ตากไว้ข้าวก็สิเปียก เอาไปขายก็บ่มีราคาแล้วข้าวเปียกน้ำเปียกใน เพิ่นสิซื้อบ่จังซี่ บ้านพี่น้องตกบ่น้อ บ้านแม่ลิบ้านสงเปือยตำบลเสือเพอเด้อจ้า อำเภอกุมภาวาปีฝนตกจ้า จังหวัดอุดรธานีนะคะฝนตกแรงมากเลย ว่ามันย่ำฝนพี่น้อง แห้งเว้าทะเลแห้งตกแห้ง เมืองไหลห้างลิ้นจากจากน้ำก็ได้ ผู้เพิ่นเกี่ยวอยู่ทงไฮ่ทงหน้าก็มี กำลังเกี่ยวกำลังอัน ตากก็มี ข้าวตากเต็มลานอยู่ แต่เหลียตนเศร้าไฮ่เศร้าหน้าเนาะ แม่ลีเหลียใจนำผู้เพิ่นตากข้าว ตากข้าวไว้กับเปียกฝนเบิด โอ้ยจะแม่นเนาะบ่อีตนแน่เนาะ บ่อีตนสงสารแน่เนาะฝนตกฝนลง ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวจ้า ช่วงเกี่ยวข้าวตากข้าวเด้อ ว่ามันยามดำนาเด้อจ้า ท่านเทวดาจ้า